ในขณะที่ทุกๆคนเนี่ยกำลังปรึกษาวางแผนนะครับว่าอ๋อตานี้เราจะเล่นกันยังไงดีนะนายเอาตัวนั้นไปซินายเอาตัวนี้ไปเดี๋ยวเรา buff เองอ้อเดี๋ยวเราหยุดเวลาเดี๋ยวเรานั่นเดี๋ยวเรานี่ผมครับ ผมยืนดูผู้คนเหล่านั้นผมไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะผมแค่ยืนเท่ๆหล่อๆแค่นี้ก็เป็นหน้าที่ของผมแล้วฮะ โอเคครับก็ตอนนี้นะฮะอยู่ในเกม All Star Tower Defense นะครับผมก็วันนี้เนี่ยเรามากับคุณจินนะครับจาก Channel jinkung นั่นเองนะครับผมตอนนี้เนี่ยเขากำลังปรึกษาหารือกันอยู่นะครับว่าเฮ้ยเราจะเล่นกันยังไงดีตานี้เนี่ยคนนี้เขาบอกขออนุญาตถ่ายรูปนะฮะอ้าวจัดไปน้องกูเก๊กท่ารอมึงอยู่ตั้งนานเนี่ยไม่เห็นเหรอซึ่งนี่นะฮะก็จะเป็นเหล่าตัวละครนะครับผมที่ผมเอาไปตานี้นะครับผมเฮ้ยผมไม่ได้เอาตัวกระจอกกระจอกไปด้วยไม่ได้แบบให้เขามาแบกหลังหักอะไรขนาดนั้นเพียงแต่เราเนี่ยอาจจะไว้ใจเด็กใน Steam มากไม่ได้นะครับเราเลยอาจจะต้องหาคนที่เทพๆมาแบกเราหน่อยตอนนี้เราก็รอนะครับเตรียมการนะครับผมคือตอนนี้รู้สึกคนแต่ยังไม่ครบด้วยปะก่อนไปเริ่มคลิปกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปมาพากทีหลังนะครับผมเพราะว่าณจังหวะที่เราลงกันตอนนี้เนี่ยมันดึกมากนะฮะตอนนั้นผมง่วงมากนะครับผมเลยแค่อัดคลิปไว้เฉยๆก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง feel ในการทำคลิปเหมือนกันนะครับผมคือกูพากทีหลังกูก็บอกว่ากูพากทีหลังนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยผมอยากไปเล่นแย่แล้วเลยพี่ <laughs> ผมอยากไปแย่แล้วพี่ฮะโอ้ในนี้แต่ละคนนี่น่าจะตึงๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะโอ้โหเลเวลได้เหยียบ200กันแทบทุกคนเลยกูดูเป็นเด็กน้อยไปเลยเนี่ยในนี้ไอ้เฮียเวล243เนี่ย
A few moments later.
ได้เล่นกับพี่รักนะครับกูชื่อลิกครับโอเคตอนนี้นะฮะเราก็เข้ามาสู่ตัว map กันแล้วนะครับเป็น map ที่เราคุ้นเคยนะครับ map ที่เรามักจะบ้านแตกกันอยู่บ่อยๆนะอ๋อนะครับผมซึ่งก็แน่นอนไม่ต้องถามเลยฮะนี่มาจาก map อะไรนะฮะดราก้อนบอลชัวร์นะครับผมซึ่งผมก็จะลงเป็นโอบิโตะ175ของผมนะครับลงไปตัวแรกเลยนะครับเอาไว้เล่นต้นเกมนะครับแล้วก็ปรับเป็นตีตัวใกล้สุดด้วยนะฮะนะครับผมคือมันเอาไว้การแบบตีตัวที่มันใกล้สุดที่มันจะเข้าบ้านอะไรเงี้ยนะครับผมโหมดนี่อย่าทะลึ่งนะฮะอย่าไปกด EX นะครับผมไม่ผ่านนะฮะตอนนี้ทุกๆคนก็เริ่มเซตตัวแบบต้นเกมกันแล้วนะฮะก็หลักๆก็จะเป็นโอบิโตะนี่แหละนะนะครับเลเวลนี่ก็อาจจะต้องตึงนิดนึงนะครับผมแต่ของผมตึงอยู่แล้วนะฮะเวล175ซึ่งตอนนี้มอนเหมือนเริ่มจะปล่อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูมอนดิตอนนี้กูทำอะไรอยู่เนี่ยเอากูโดดเล่นอยู่นะฮะนี่ไงฮะเราจะเอกับมอนทางแรกนะฮะมอนเลือดสตาร์ท40,000นะฮะโคตรพ่อโคตรแม่นะฮะโคตรโหดเลยนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นทางที่2ที่มอนจะมานะครับด่านนี้เนี่ยมันจะมีมอนมาทั้งหมด3ทางด้วยกันนะฮะและตัวแอร์แม่งโผล่ wave แรกด้วยนะฮะผมบอกเลยด่านนี้เนี่ยถ้าไม่มีการเตรียมตัววางแผนอะไรกันมาดีๆเนี่ยนะครับผมแบบไปนั่งเล่น random กับคนในเซิร์ฟทั่วไปเลยอะไรเงี้ยถ้าเจอของไม่ตึงพอเนี่ยไม่ผ่านนะฮะด่านเนี่ยนะครับยิ่งเล่นคนเดียวเนี่ยอย่าหวังเลยนะฮะผมเคยไปนั่งเล่นกดคนเดียวอยู่นะครับผมมอนตัวแรกที่โผล่มาแม่งก็เลือด 40,000 เท่ากันนี่แหละทั้งที่ดีนะฮะมึงมีคนยิ่งเยอะเท่าไหร่มันยิ่งดีนะเฮ้ยเหมือนสกอร์เราจะเปิดมาเป็นที่1เลยว่ะเกมนี้สุดยอดนะครับผมนี่มันพลังโอบิโตะ175นี่หว่าตอนนี้เนี่ยมอนนี่เริ่มยุ่งเหยิงแล้วนะฮะเพราะว่าไอ้ด่านเชี่ยที่แม่งมันเป็นเขาวงกตไอ้เหี้ยคือแบบแม่งมันเดินเอาติดเฮ้ย ตอนนี้ wave 2นะฮะวางตัวตังแป๊บหนึ่งนะครับผมถึงแม้ว่าผมจะช่วยต้นเกมนะครับแต่ว่ากูก็ต้องฟาร์มตังด้วยนะครับผมคือตอนนี้ผมพยายามจะไม่ถ่วงเขาให้ได้มากที่สุดนะครับผมจะพยายามวางตัวต้นเกมช่วยด้วยนะครับแล้วก็พยายามอัพตังตัวเองไปนะอาจจะเสียเวลาอัพตังไปหน่อยนะครับแต่เพื่อให้มันผ่านนะครับผมมอนแต่ละ wave นี่เรียกได้ว่าโคตรจะเยอะเลยนะครับผมคือบางทีกูไม่รู้เลยว่ามอนแม่งมันจะเข้าบ้านตอนได้ไหนไอ้เหี้ยอยู่ๆแม่งเลี้ยวขวาเฉยเงี้ยไอ้เหี้ยทำไงอ่ะ นะครับผมเรียกว่าต้องวาง buff กันตั้งแต่ wave แรกกันเลยทีเดียวไอพวกนี้เลี้ยวอะไรเลี้ยวอะไรเฮ้บเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับยังรอดเอ้ยเยี่ยมอนเข้าบ้านโอ้ใจเย็นดิเฮ้ยโอ้โหเลือดบ้านกูลดไปเป็นหมื่นแล้วมั้งนั่นน่ะนะฮะกูวางโอบิโตะช่วยไปอีกตัวหนึ่งครับผมเผื่อจะทำอะไรได้นะใจกูหายแวบเลยว่ะเดี๋ยวกูกันเหนียว <laughs> ไอ้เหี้ยกูวางโอบิโตะอีกตัวนึงแล้วกันถึงแม้ว่าผมจะมาพากย์คลิปทีหลังแบบนี้นะครับแต่ว่าผมยังทิ้งเอกลักษณ์ตัวเองไม่ได้นะกูต้องแดกน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะไม่มีภาพนะฮะแต่เราก็ฟังเสียงกันไปเนาะ <laughs> ตอนนี้นะฮะ wave 3แล้วนะครับผมแล้วก็น่าจะยังอยู่สบายดีมั้งฮะตอนนี้เราก็สแปมโอบิโตะไปเลยนะครับผมเพราะว่าโอบิโตะเนี่ยมันเป็นตัวที่วางแล้ว damage เยอะนะครับ range ก็ค่อนข้างไกลนะครับผมเอาไว้เคลียร์มอนแบบ wave แรกๆได้ค่อนข้างดีแต่ตอนนี้กูมีปัญหากับการเดินติด map มากเลยสัตว์ที่ผายกูจะมาเดินอัพตังทีไรเนี่ยแม่งมันลำบากชีวิตกูมากเลยตอนนี้กูวางบูมาไปด้วยนะครับผมซึ่ง step การอัพตังเนี่ยนะครับผมก็แล้วแต่เลยเรื่อยเปื่อยนะครับพยายามจะดูทีมว่าเอ้ยจังหวะนี้มันไหวอะไรยังไงกันหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่ไหวเนี่ยเราก็ไม่ต้องอัพตังค์นะฮะเราก็ช่วยเขาวางตัวหน่อยแต่ถ้าเราเห็นว่าเขาไหวนะครับเราก็มาอัพตังค์นั่นเองเฮ้ยณ wave 3นะฮะ damage ผมตัวนี้ก็ยังที่1อยู่วะเฮ้ยโอ้ไอคนนี้มันตึงจริงๆนะฮะตายยังพวกมึงอ่ะโอ้โหเลือด19,000 40,000นะฮะเหลือทางนี้อีกฮะโอ้พวกนี้ใกล้ตายแล้วฮะชิวตอนนี้ก็เหลือแค่ตัวเองเดียวแล้วนะฮะโอ้โหนี่เดินสวนกันด้วย <laughs> ชิบหายคือด่านนี้แม่งมันงงมากเลยเว้ยต้อง respect คนที่ buff ด่านนี้เลยนะครับผมเพราะว่าแม่งจะต้องตาดีมากๆนะครับเพราะว่าตอนสุดท้ายเนี่ยมอนแบบ unit เรานะฮะแม่งมันปนกันมั่วไปหมดนะกด buff ยากนะฮะผมก็คงไม่กระแดะอยากจะ buff เองนะครับผมเพราะว่าลำพัง buff แบบปกติเนี่ยกูก็ลำบากพออยู่แล้วเฮ้ยเหมือนจะมีบิ๊กมัมด้วยเว้ยเฮ้ยโอ้โหเย็ดแค่นี่เอามาขิงอะไรเนี่ยเฮ้ยแต่บิ๊กมัมมันก็โอเคนะมันอัพไม่กี่ขั้นมันก็ตีแอร์ได้แล้วนะพี่ลิกกับพี่จินใครกวนกว่ากันครับนั่นน่ะสิครับแม่งปัญหาเชาอีกแล้วน้องๆว่าใครกวนกว่ากันฮะช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกกันด้วยนะตอนนี้ wave 4นะครับผมเราก็มาตาม step เด็กติ๋มนะฮะมาอัพตังเหมือนเดิมนะครับตังตอนนี้เราขาดประมาณ200นะครับอัพเจฟไม่ได้นะครับผมกูก็รอฟาร์มตังจาก wave นี้ไปแล้วกัน wave 4นะฮะมอนแม่งเลือดขึ้นแสนแล้วนะครับผมโอ้พระเจ้าใครจะแบบว่านั่งอัพตัวต้นเกมตีพวกนี้ไหวถ้าไม่มี buff ใช่ป่ะ damage ผมยังคงที่1อยู่นะฮะอ้าวเฮ้ยเฮียพูดปุ๊บโดนนำเลยเว้ย <laughs> แต่ช่างมันเถอะนะครับผมไม่ว่าผมจะได้ damage ที่1หรือที่โหลนะฮะถ้าชนะมันก็คือชนะใช่ไหมแต่ก็นะช่วงนี้ต้นเกมไงผมปล่อยให้ไปก่อนละกันนะผมก็แค่ลงโอบิโตะนะฮะยังไม่อัพอะไรนะครับผมก็แค่ช่วย damage เล็กๆน้อยๆก่อนเฮียแดกน้ำก่อนไอสัตว์ ดื่มน้ำกันแบบ ASMR นะครับผมไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่านะโอเคตอนนี้นะฮะ wave 5แล้วนะครับผมแล้วก็แน่นอนอีกเช่นเคยนะฮะกูมาอัพตัวตังเหมือนเดิมพยายามอัพตังไปแล้วก็ดูสถานการณ์เกมไปนะฮะไม่ใช่หน้ามืดนะครับอัพแต่ตัวตังนะครับบ้านแตกไม่รู้ตัวนะฮะโอ้นะครับณ wave 5เนี่ยมอนสตาร์ทเลือดประมาณ130,000กว่าแล้วนะครับ140,000นะครับผมโอ้โหคือแม่งมันเพิ่มจาก wave ที่แล้วเยอะเหมือนกันแล้วเนี่ยมอนแม่งเริ่มเยอะแล้วนะฮะแต่มันยังน่าจะยังไม่เข้าบ้านมั้งเนี่ยมันวิ่งซ้าย แต่ถ้าวิ่งขวานี่เหี้ยเลยนะอ้าวเอ้ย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 เหมือนมีคนหลุดนะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนโอ้โหตอนนี้เพิ่ง wave 6เองมึงมาหลุดอะไรล่ะเนี่ยฮะแล้วก็อัพตังอะไรของเราไปเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งตอนนี้ตังเราก็บอแบนะฮะตังเหลือเท่าไหร่เราก็จัดโอบิโตะไปให้สักหน่อยนะครับช่วยทีมนิดนึงเหี้ยคือแบบด่านนี้ถ้ามีคนหลุดไปคนนึงนี่คือนรกเลยนะตอนนี้เนี่ยคนเขาเริ่มแตกตื่นกันแล้วแบบเฮ้ยเหี้ยใครหลุดวะเนี่ยนะฮะขอแค่ไม่ใช่คน buff หลุดก็พอเขาถามว่าตอนนี้เนี่ยเงินอัพถึงขั้นเท่าไหร่กันแล้วนะฮะเพิ่งถึงอัพ 12,000 ไป speed ขั้น14บูมาขั้น9นะฮะของกูเป็นไงบ้างเนี่ยเจฟของเรานะฮะ13นะฮะอ้าว14แล้วนะครับผมแล้วก็บูมาแล้วก็ขั้น11แล้วนั่นเองนะเอาจริงๆแล้วก็แอบอัพตังช้าไปกว่าเขานิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าตังบางส่วนเนี่ยกูก็เอามานั่งอัพโอบิโตะนะครับเอามาสแปมวางต้นเกมนะครับผมเพราะว่าเงินในช่วงต้นเกมนะครับถึงคุณจะเห็นว่ามันแค่500 600 1000 2,000เนี่ยนะครับผมคือไอ้เหี้ยมันมีประโยชน์มากๆนะครับเพราะว่าตัวตังเนี่ยช่วงแรกๆมันใช้ตังในการอัพน้อยเว้ยเหลื่อมจังหวะกันแค่นิดเดียวนะครับผมคือมันสามารถทำให้เราอัพตังช้ากว่าคนอื่นได้เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็วางตัว damage ของผมแล้วนะซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยผมก็ยังดู phase ไม่ถึงนะครับยังไม่รู้มันคือตัวอะไรนะครับแต่เห็นเขาว่ามันดีมากนะสำหรับแบบนี้นะนะครับผมเพราะว่ามันสามารถตีเป็น 4 AOE ได้นั่นเองผมก็วางตัวนึงไปแก้เขินนะฮะปั๊ม damage หน่อยนะครับผมซึ่งตอนนี้ตัวตังเรายังอัพอะไรไม่ได้ฮะแวะมาดูเฉยๆทักทายซึ่งอันนี้เนี่ยผมใส่มาเป็น off ระยะไปด้วยนะครับผมแล้วก็ตานี้เหมือนจะมี buff ระยะนะครับผมโอ้โหผมบอกได้เลยนะครับผมว่าถ้ารวมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าเรียกว่าเป็น meta tier S ได้เลยนะครับสำหรับด่านนี้นะครับผมคือแน่นอนแหละนะครับมันมีหลายตัวนะครับที่เป็น meta ด่านนี้นะครับยกตัวอย่างง่ายก็เอเลนนะครับอันนี้ชัวร์อยู่แล้วนะครับผมหรือไม่ก็แบบมิกาสะนะฮะอันนี้ก็โอเคโอ้นะฮะเริ่มมีคนวางหนวดดำกันแล้วนะฮะเพราะว่าทำไมวางเนี่ยชิบหายแน่นอนไอ้เหี้ยคนเลือด3ล้านคุณโอ้ตายแล้วนะฮะโอ้โหผมว่าตัวนี้นี่ตัวปัญหาเลยนะฮะโอ้นะครับผมคือโคเนอร์นี่คือเลือดมึงโดดกว่าเพื่อนเลยนะครับผมเนี่ยแล้วแตกตัวมาเลือดแม่งก็ล้านขึ้นทุกตัว เหมือนจะมีคนวางมิกาสะ175ด้วยนะครับมีเอเลนนะครับผมโอบิโตะนะฮะแล้วก็พวก buff ระยะมีบิ๊กมัมด้วยโอ้โหบิ๊กมัมนี่เขาเอาไปไกลเหมือนกันนะเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาที่ผมจะเอาตังมาลงกับ unit ทำ damage นะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็ฟาร์มกันอยู่แต่จริงๆเราก็ควรจะเริ่มคิดได้แล้วนะว่าเราจะหยุดอัพตัวตังตอนไหนนะครับประมาณ wave 10 wave 11อะไรเงี้ยปกติเนี่ยนะครับถ้าเราเล่นแบบเน้นฟาร์มตังอย่างเดียวเลยนะครับจริงๆเราควรจะหยุดได้ตั้งแต่ wave 9แล้วนะครับผมเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยอัพต่อไปมันก็ไม่คุ้มแล้วนะครับผมแต่ว่าอัตรานี้เนี่ยผมมีการ ลงตัวต้นเกมค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับพยายามมาช่วยทำ damage ผมเลยอัพตัวตังได้ค่อนข้างช้านะครับผมเลยยังหยุดอัพไม่ได้เนาะ wave เคลียร์นะครับผมตอนนี้เข้าสู่ wave 11 แล้วเจฟเราไม่อัพต่อแล้วนะครับผมเราอัพไปแค่16ขั้นพอนะครับส่วนบูมาเนี่ยเราน่าจะไปได้อีกสักนิดนึงนะโดยปกติธรรมชาติแล้วเนี่ยบูมาเนี่ยนะครับเราอัพไป16ขั้นก็พอแล้วนะครับผมแต่ว่าตานี้ผมไม่น่าจะอัพแค่16ป่ะเพราะจำนวน wave ที่มันเหลือเนี่ยมันน่าจะยังพอทำกำไรได้อยู่อาจจะไม่ได้กำไรจากตังต่อ wave ที่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับแต่จะได้กำไรจากตอนเวลาเราขายมันเองนะครับเราจะได้ตังค์มากขึ้นเนาะตอนนี้ตังเราเหลือแล้วก็ลงกับมิกาสะไปเลยนะฮะ มาแล้วมิกาสะกูก็ตึงอยู่อ่ะยิ่งเราใส่มาเป็นPlay Eye Off ด้วยนะครับผมคือเรื่องระยะเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับคือระยะต้นของมิกาสะเนี่ยก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับใส่ off ตัวนี้เข้าไปนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะครับผมบวก damage ด้วยแล้วก็ลดตังค์นะครับแต่จริงๆเรื่องลดตังค์นะช่างแม่งไอ้ที่หมายคือค่าตังค์มึง1,000อะลดไป50เนี่ยมันแทบไม่ส่งผลอะไรเลยก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยรู้สึกได้เลยนะฮะว่ามอนแม่งเริ่มเยอะแล้วนะฮะเริ่มวิ่งกันว่อนแล้วนะฮะคือตอนนี้นี่เลือดมอนก็เป็นล้านนะฮะ อันนี้คือชัวร์แล้วนะครับเริ่มไม่มีมอนเลือดสตาร์ทหลักแสนไม่เราเห็นแล้วก็ต้องวางหนวดดำกันแบบโอ้โหนี่ดูดิฮะเขาวางกันแทบจะทุกจุดจริงๆนะตอนนี้ wave 12นะครับผมก็เราจะอัพบูมานะครับต่อไปอีกขั้นหนึ่งนะครับขั้น 64,000นะครับผมซึ่งนี่จะเป็นขั้นสุดท้ายที่ผมอัพแล้วนะครับเพราะถ้าอัพต่อไปจากนี้มันไม่ค่อยคุ้มแล้วนะอย่างที่ผมบอกไปแหละนะครับมันสามารถทำกำไรได้นะครับผมจากราคาขายบูมานั่นเองนะครับใน wave 15นะครับตอนนี้กูก็สแปมนะฮะตัว damage นะฮะลุยเลยครับคุณอย่าลืมนะผมยังมีพันธสัญญาอยู่นะครับผมจะต้องเล่นให้ได้ damage ที่1ในเกมนี้นะฮะนะครับผมเราอ้าวโอเอเลนกูกดแล้วนะฮะตอนนี้อู้กดกัน wave 12 เลยวะกดเร็วมากเลยนะฮะนี่เนี่ยก็แน่นอนนะฮะไททันก้างปลาของเรานะครับผมก็จุติมาเรียบร้อยนะครับผมคือเอเลนเนี่ยมันดีในด่านนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันทางเดินมันอะ <laughs> คือแบบมันงงจนเอเลนกูไม่เดินแล้วนะครับผมเอเลนกูเลยเดินแค่เนี่ยเนี่ยเดินสุดนิดเดียวนะครับผมเอเลนกูหายไปเลยคือมันทำ damage spam damage ได้ดีมากๆนะครับผมแนะนำเลยว่าเอเลนเนี่ยควรจะเอามาไม่น้อยกว่า1คนนะในเกมนี้เนี่ยนะครับผมโคเนอร์ตอนนี้เฮียเลือด90ล้านนะฮะให้พ่อมึงเล่นนะให้ชิบหายผมนี่แดกน้ำเลยปะโถ ซึ่งตัว damage ตอนนี้นะฮะก็เรียกว่ามันเหมือนเดิมแหละนะครับผมแต่ว่าเพิ่มจำนวนขึ้นนะครับหลักๆก็จะมีแบบมิคาสะนะครับผมโจนนะฮะโอบิโตะนะครับผมแล้วก็เอเลนนั่นเองตอนนี้ wave 14 แล้วนะครับผมเราอัพมิคาสะเต็มไปเลยนะครับผมซึ่งเกมนึงเนี่ยเราก็จะอัพมิคาสะได้เต็มประมาณตัวหนึ่งนั่นแหละแล้วก็พยายามหาที่วางคุณโจรของเรานะฮะเพราะว่าตอนนี้นี่ map มันค่อนข้างที่จะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันเบียดเสียดยัดเยียดนะฮะไม่มีแล้วฮะตอนนี้คำว่า social distancing นะครับผมคือวางตรงไหนได้ก็วางซึ่งตอนนี้เหมือนรู้สึกว่าตังเหลือนะฮะกูมาวางมิคาสะเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วกันปรับเป็นตีตัวใกล้สุดด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะอันนี้สำคัญมากๆนะครับผมมอน wave 14 ก็เลือดประมาณโอ้8ล้านเฮียแม่งมอนแม่งเลือด random พอสมควรเลยนะบางตัวแม่ง8-9 ล้านนะบางตัวแม่งโดดไป50ล้านเลยตอนนี้เนี่ยผมจะวางตัว damage สำรองผมแล้วนะครับนั่นก็คือเน่าโต5ดาวเอ้าเฮีย max unit นะฮะเดี๋ยวเราพยายามหาตัวขายก่อนนะฮะเราขายตัวโอบิโตะนะครับที่เราอัพไว้น้อยนะครับผมหรือไม่ได้อัพไว้นะเอาละฮะถึง wave 15 แล้วนะครับผม wave สุดท้ายครับ wave ที่ตึงที่สุดในด่านนี้ นะฮะพอถึง wave 15ปุ๊บพี่กูกดเลยฮะเอเลนอ๋อตอนนี้ไททันก้างกูออกโรงแล้วนะฮะซึ่ง wave 15ครับแน่นอนฮะอย่าลืมขายตัวตังกันด้วยนะครับเราอัพเป็นมิกาสะนะครับได้เต็ม2ตัวเลยเกมนี้เย็ดแค่โอ้โหอย่างตึงครับผมซึ่งตังที่เหลือประมาณ 30,000นะครับเราก็จะวางนารูโตะ5ดาวได้ประมาณตัวหนึ่งแหละเอาเฮียหาจุดวางไม่ได้ชิบหายโอ้โหคือตอนนี้เนี่ย map มันก็จะชุลมุนวุ่นวายกันหน่อยนะครับผมเพราะว่าทั้งไททันเอเลนนะครับแล้วก็ไททันของซีกนะครับมันจะเดินชนกันมั่วไปหมดเลยนะฮะคือ map มันฟุ้งมากๆนะฮะแล้วคือเอเลนเนี่ยคือพอมันหมดระยะ skill อะไรแล้วเนี่ยแม่งก็คือต้องกดต่อทันทีนะฮะเพราะว่ามอนตอนนี้เนี่ยเลือดมันค่อนข้างเยอะมากนะครับผมโหนี่กูสงสารคน buff เลยเฮียมึง buff กันไปได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้บอสออกแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนนะฮะท่านบิวของเรานะครับผมเลือดในสตาร์ทกันมา700ล้านกันเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็สแปมเอเลนกันรัวๆฮะโอ้พระเจ้านะครับผมคือถ้าจะมีใครหลุดตอนนี้ก็ไม่แปลกนะครับผมเพราะผมแบบสงสารคอมสงสารมือถือทุกคนที่เล่นจนมาถึงตอนนี้มากเลยเนี่ยตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะตังค์หมดนะครับผมแล้วก็ได้แค่วางมิกาสะประมาณ2ตัวนะฮะแล้วก็โจรเต็ม8ตัวนะครับแล้วก็นารูโตะเต็มประมาณ 2-3 ตัวนะ มีกดยื้อบ้านกันด้วยนะฮะอ๋อเหมือนจะมีมอนมันจะเข้าบ้านเหรอวะเนี่ยโอ้โหเหี้ย damage เยอะกันขนาดนี้เนี่ยมอนแม่งยังจะกล้าเข้าบ้านกูอีกเหรอคือเราก็จะเห็นไททันเอเลนไม่ขาดสายครับตอนนี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นโอ้ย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 มอนมันเริ่ม stun ไว้เหี้ยตัวหยุดเวลานะฮะก็กดกันเลยตอนนี้คือทุกคนนะครับต้องเริ่มทำตามบทบาทของตัวเองที่ได้รับกันมาแล้วนะฮะซึ่งบทบาทของผมก็ไม่มีอะไรครับถ่วงทีมอย่างเดียวนะฮะเฮ้ยผมก็มีบทบาทอยู่คุณดู damage ผมซะก่อนเหมือนใน map จะไม่มีมอนปกติแล้วนะครับเหลือแต่เพียงบอสเท่านั้น
2 days later.
ตอนนี้บอสเราก็ใกล้ตายแล้วนะครับเลือดเหลือประมาณ10กว่า M นะครับผมนี่คือกูต้องรอเป็นชาติกว่าเลือดมันจะเหลือเท่านี้นะตายแล้วอ่ะสวยโอ้ตอนนี้ทุกคนแม่งมุง <laughs> ไอ้เหี้ยไทยมุงไอ้สัตว์คือมึงตายเฮ้อคือไม่มีใครเขาอยากให้มึงอยู่เอาค้างเฮ้ยโอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวใจเย็นโอ้ แม่ นะครับผมแน่นอนฮะเทพบิวของเราเมื่อกี้ยังบอกว่าไม่มีใครอยากให้มึงอยู่เลยฮะตอนนี้เราได้พี่เขามาอยู่ในกระเป๋าแล้วละซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ damage เราก็แบบนะไม่ธรรมดานะครับ 5.2 B เอาละตอนนี้เราก็ได้เทพบิวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่โอ้โหเพื่อนๆดูเอฟเฟกต์สิฮะแม่งโคตรจะเวอร์เลยนะครับผมก็ให้มันเวอร์สมกับความที่มันหายากหน่อยแล้วกันนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับขอบคุณคุณจินจาก channel jinkung ด้วยนะครับผมที่มาช่วยแบกผมในวันนี้นะครับเพราะว่าลำพังผมเนี่ยหาทีมไม่ได้นะครับเพราะผมไม่รู้จักใครในเกมนี้เลยนะไม่มีเพื่อนเล่นนะครับผมคือแบบไอ้เหี้ยอยากจะให้มันเล่นผ่านเนี่ยก็ต้องหาคนแบกซึ่งตอนนี้เราก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมนะซึ่งสำหรับรีวิวนะครับของเทพบิวท่านบิวของเราเนี่ยนะครับผมก็เดี๋ยวรอคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับก็มาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมกับเทพบิวนะครับง่วงมากแล้วนะครับขอตัวลาไปนอนก่อนนะเทพบิวบอกชิบหายแม่งพวกมึงกระหน่ำตีกูไม่ยั้งเลยสัตว์กูจะตายห่าอยู่แล้วตอนนี้กูขอนอนก่อน